แกมองหน้าฉันอย่างเงี้ยหน้าฉันเหมือนแม่แกเหรอไง
นี่คุณอย่าคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงอะและผมจะไม่กล้าทำอะไรคุณนะ เอ้ยคนไปไหนหมดวะแม่งร้อนก็ร้อน วันนี้ว่าจะเอาสัก200-300ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เออได้เดี๋ยวกำลังไปเฮ้ยวินไปเปล่า
ไปครับไปครับ ไปไหนครับผม
ไปส่งซอย27อ่ะ
โอเคครับ ใส่หมวกกันครับ
น้องเคยไปเปล่าซอย27อ่ะ
อ๋อ27ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ตรงเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะ
ครับครับ เลี้ยวซ้ายนะพี่
เอาไปซอย27เลย
โอเคครับ
ฮัลโหลแก อยู่ซอยไหนนะ ซอย7ใช่ไหมเออเออฉันจอดอยู่ปากซอยเนี่ยแหละ ถึงแล้ว เออเดี๋ยวเก็บของในรถแล้วเดี๋ยวรีบลงไป หลังที่สองเนาะ โอเคโอเคจ้ะ
แกจอดนี่จอดนี่
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
100ครับพี่
มาแค่เนี้ย100เลยเหรอเคยมา60เองนี่จะโกงกันเหรอ
เฮ้ย มีเรื่องอะไรกันนะตรงนั้น หูเถียงกันเสียงดังมาก
โหพี่ไปนั่งวินไหนมาเนี่ย หน้าวินอ่ะพี่มันมีป้ายบอกอยู่ว่าราคาเท่าไหร่พี่ผมไม่โกงหรอกพี่ผมทำมาหากินครับพี่
เคยมา60จะเอาไม่เอา
ต้องถ่ายคลิป โอ้
โหแบบนี้ผมก็แย่เลยพี่
จะเอาไม่เอา ฉันก็ให้ได้เท่านี้แหละ
100ไม่ได้เหรอพี่
ฉันให้ได้แค่เนี้ย
เอ้ยพี่ทำไมทำแบบเนี้ยครับโอ้โหเงินก็ให้ไม่ครบอะพี่ แถมยังโยนใส่ผมอีกอะโหมันไม่เกินไปหน่อยครับพี่
มาโกงอะไรฉันน่ะไม่ได้โกงแกแกโกงฉันโกงแบบเนี้ยไปขอทานไป
เอ้ยทำไมคุณพูดเงี้ยครับ
ทำไมอ่ะแกมันขี้โกงอ่ะนะแกมองหน้าฉันอย่างเงี้ยหน้าฉันเหมือนแม่แกเหรอไง
นี่คุณอย่าคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงอะและผมจะไม่กล้าทำอะไรคุณนะ
ดูสิคะทุกคน
เฮ้ย
เนี่ยโกงค่าโดยสารค่ะแล้วยังจะมาต่อว่าฉันอีกค่ะ พี่คะหนูแค่บอกว่าพี่อ่ะคิดราคาเกินเฉยๆนะคะ
โลกต้องรู้ คนขี้โกงแบบนี้เอาไว้ไม่ได้
เนี่ยจะมาทำร้ายหนูเลยเหรอคะ พี่คะอย่าทำอะไรหนูนะคะ หนูกลัวทำไมพี่ต้องมาทำร้ายหนูด้วยอะคะ
เมื่อกี้มึงด่ากูไหมมึงด่าถึงแม่กูอ่ะทำไมมึงไม่ถ่ายไว้ตั้งแต่แรกวะ
พี่คะหนูยังไม่ได้ว่าแม่พี่เลยนะคะทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะคะ
โอ้โกหกนี่หว่าคุณ
ทำไมอะคะพี่ทำไมพี่ทำตัวแบบนี้อะคะ
โอ้โหคุณจะโกง
พี่คะ พี่ไม่ต้องกลัวค่ะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้หนูเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่คนนี้เขาว่าพี่ก่อนแล้วแถมยังโกงค่าโดยสารพี่ด้วย
ใช่ใช่ครับผม
อะไรฉันไม่โกงอะไร มีหลักฐานอะไร
หลักฐานเหรอ ได้เลย นี่ไง แล้วพี่คิดดูนะ ว่าถ้าไอ้คลิปเนี้ยมันลงโซเชียลไป พี่อะซวยแน่ ทีเนี้ย จะทำอะไรก็คิดดีๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าไอ้คลิปนี้มันหลุดออกไป ใครกันแน่จะเดือดร้อน
เฮ้ย ค่าโดยสาร100ใช่ไหม
ครับ ผมต้องขอบคุณมากนะครับถ้าไม่ได้คุณนี่ผมแย่เลยนะครับผมวินอย่างผมหาเช้ากินค่ำด้วยครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยุคนี้คนโกงมันเยอะเศรษฐกิจมันไม่ดี
ครับ
เราช่วยๆกันได้ก็ช่วยกัน
ได้ครับผม
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
ครับ
โชคดีนะพี่
ครับขอบคุณครับ